สวัสดีค่ะทุกคน Admin Ploy เองนะคะ วันนี้พลอยจะมาเล่าเรื่องจากหนังสือที่อ่านแล้ววางไม่ลงเลยค่ะ นั่นก็คือ ชมรมคนบาปแห่งคาเฟ่ลูแปง ของ Yokoyama Hideo นักเขียนญี่ปุ่นชื่อดังค่ะ เรื่องนี้เป็นแนวสืบสวนสอบสวนเข้มข้น ที่จะพาเราไปไขปริศนาคดีฆาตกรรมที่ซับซ้อนซ่อนเงื่อนมากๆค่ะ พลอยเลือกหนังสือเล่มนี้มาเพราะว่าชอบอ่านแนวสืบสวนอยู่แล้วค่ะ แล้วพอได้อ่านเรื่องย่อก็รู้สึกว่าน่าสนใจมากๆ เลยอยากจะมาแบ่งปันความสนุกให้ทุกคนได้ฟังกันค่ะ ฉากคาเฟ่เล็กๆ มืดสลัว มีโต๊ะกลมเล็กๆ สามตัววางอยู่ ชายสามคนนั่งล้อมโต๊ะด้วยสีหน้าเคร่งเครียด เสียงฝนตกกระหน่ำนอกหน้าต่าง ชายหนึ่งเสียงกระซิบ นี่มันเรื่องบ้าอะไรกันวะ ทำไมตำรวจถึงขุดเรื่องนี้ขึ้นมาอีกครั้ง ชายสองส่ายหน้า ผมก็ไม่รู้ ผมนึกว่าเรื่องมันจบไปตั้งนานแล้ว ชายสามกำมือแน่น คาเฟ่ลูแปงทุกอย่างเริ่มต้นที่นี่ที่ที่เราวางแผนเรื่องนั้น ภาพซ้อนทับ เป็นภาพเด็กนักเรียนชายสามคนกำลังวางแผนอะไรบางอย่างในคาเฟ่เดียวกันเมื่อ สิบห้า ปีก่อน เสียงครูไมโกะ พวกเธอทำอะไรกันน่ะ นักเรียนชายหนึ่ง ไม่มีอะไรครับครู พวกเราแค่คุยกันเรื่องเรียน ครูไมโกะ ครูว่าพวกเธอกำลังโกหกนะ ตัดกลับมาที่ปัจจุบัน ชายหนึ่ง เราต้องทำอะไรสักอย่าง เราจะปล่อยให้เรื่องนี้ทำลายชีวิตเราไม่ได้ ชายสอง แต่เราจะทำอะไรได้ ความจริงก็คือความจริง ชายสาม ด้วยแววตาเด็ดเดี่ยว ไม่จริง เราจะไม่ยอมให้ความจริงมาทำลายเรา เราจะสร้างความจริงของเราเอง เสียงฟ้าผ่าดังเปรี้ยง จากละครสั้นเมื่อกี้ พอจะเห็นภาพกันใช่ไหมคะ ว่าเรื่องนี้มันเข้มข้นขนาดไหน ชมรมคนบาปแห่งคาเฟ่ลูแปง เล่าเรื่องราวของคดีฆ่าตัวตายของครูไมโกะ ที่เกิดขึ้นเมื่อ สิบห้า ปีก่อน แต่แล้วจู่ๆ คดีนี้ก็ถูกรื้อฟื้นขึ้นมาใหม่ เมื่อมีคนให้เบาะแสว่า อดีตนักเรียนชายสามคน อาจมีส่วนเกี่ยวข้องกับการตายของครูไมโกะ หนังสือเล่มนี้จะพาเราไปสำรวจความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนของตัวละคร ทั้งสามคนมีความลับอะไรซ่อนไว้ พวกเขาเกี่ยวข้องกับการตายของครูไมโกะจริงหรือ และคาเฟ่ลูแปงมีความสำคัญอย่างไรกับเรื่องราวทั้งหมด สิ่งที่พลอยชอบในหนังสือเล่มนี้คือ การดำเนินเรื่องที่ซับซ้อนซ่อนเงื่อน ผู้เขียนค่อยๆ เปิดเผยความลับทีละนิด ทีละหน่อย ทำให้เราอยากอ่านต่อไปเรื่อยๆ เพื่อไขปริศนาให้ได้ นอกจากนี้ตัวละครแต่ละตัวก็มีมิติ มีปูมหลังที่น่าสนใจ ทำให้เราเข้าใจการกระทำของพวกเขามากยิ่งขึ้น ถามว่ามีอะไรที่ไม่ชอบไหม เออ อาจจะเป็นช่วงแรกช่วงแรกของเรื่องที่อาจจะมีการแนะนำตัวละครเยอะไปนิดนึง ทำให้ต้องตั้งใจอ่านหน่อย แต่พอเริ่มเข้าเนื้อเรื่องแล้วก็จะสนุกมากๆค่ะ หนังสือเล่มนี้เหมาะกับใคร พลอยว่าเหมาะกับคนที่ชอบอ่านนิยายสืบสวนที่เน้นการสืบสวนสอบสวนและการวิเคราะห์จิตใจตัวละครค่ะ หรือใครที่กำลังมองหานิยายที่อ่านแล้วต้องใช้ความคิดตาม พลอยแนะนำเล่มนี้เลยค่ะ สรุปแล้วชมรมคนบาปแห่งคาเฟ่ลูแปง เป็นนิยายสืบสวนที่สนุกเข้มข้นและคุ้มค่าแก่การอ่านมากๆ ค่ะ พลอยให้คะแนน สี่จุดห้า เต็ม ห้า เลยค่ะ ถ้าใครสนใจอยากอ่านหนังสือเล่มนี้ พลอยแปะลิงก์สั่งซื้อไว้ให้ข้างใต้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และคอมเมนต์บอกพลอยด้วยนะคะ ว่าเคยอ่านหนังสือเล่มนี้หรือยัง หรือมีนิยายสืบสวนเรื่องไหนอยากแนะนำให้พลอยอ่านบ้าง แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องพลอยด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดรีวิวหนังสือสนุกๆแบบนี้อีก บายบายค่ะ